ขอแสดงความยินดีกับรถใหม่หน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับรถใหม่
ก็ดีใจจ้ะ เพราะว่าได้เป็นรถเจ้าของแล้ว
เออ
อันนี้ซื้อเงินสดเลยไหมคะ
บ่ค่ะ ผ่อนเอาค่ะ
อ๋อใครเป็นคนเลือกว่าเราจะต้องเอารถรุ่นนี้แบบนี้อย่างเงี้ยลูก
แต่ว่าก็มาจะ
เป็นพ่อกับแม่แล้วก็หนูจ้ะ
อ๋อ แล้วเป็นยังไงบ้างคะเออแล้วเป็นได้ปรึกษาพ่อโจไหม
ก็พ่อเพิ่นก็ตามใจเลยจ้ะว่า
อืม
เอาคันใดก็เอาเลย เลาก็บ่ได้ว่าหยัง
เออ
ภูมิใจไหม่ลูกน้ำพักน้ำแรงเลยทั้งรถทั้งบ้าน
ภูมิใจจ้ะ
เออ แล้วเป็นไงบ้างรถมันถูกใจเราไหมพอเราได้เอามาใช้จริงๆแล้วอย่างเงี้ยเวลานั่งมันสบายไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยลูก
ส่วนมากหนูสิบ่ได้นั่งหนูนอนอย่างเดียว
หลับไปเลย
<laughs> ชอบตรงนี้หลับไป
แม่นจ้ะ
แล้วมันสบายไหมหลับสบายไหม
เลย มันสบายไหม
สำบายจ้ะ
เออ
เออ
แล้วใครขับให้เราอะหลักๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
หลักหลักก็คือพ่อจ้ะ
อ่า
อ๋อที่อ่าตอนนี้ก็คือเป็นพ่อมาขับรถให้แม่ก็มาช่วย
แม่นจ้ะ
อืม
ดูแลเรา
แม่นจ้ะ
อืม
อืม
อุงอิงรู้สึกไงอะพอหลังจากที่เราออกรถไปเสร็จปุ๊บแฟนเรานะแฟนหมอลำคือโฟกัสที่ป้ายทะเบียนเราหมดเลยลูก
ซูมเลยซูมป้ายทะเบียนแล้ว
อัน อันนี้คือมันแล้วแต่ความเชื่อของพ่อ
เอ
เ
พ่อแม่เอฟ
อ
ซีจ้ะ
ออ ก็คือเล่นได้แต่แต่ถ้าสุดท้ายแล้วอย่าว่าหนู
แม่ แม่นจ้ะ
จริงๆจริงๆพอเราโพสต์คู่กับรถไปแล้วแฟนคลับเราสนใจเกี่ยวกับตัวเลขเยอะไหม
ก็ ก็มีเยอะอยู่ค่ะ ตั้งแต่บ่ได้ไปรับรถมาเพิ่นรู้ทะเบียนก่อนหล้าอีก หล้าบ่รู้ว่าเพิ่นรู้มาแต่จั่งใด
อ้าว เรารู้แล้ว
อันนี้คือหนู หนูบ่รู้ว่าเพิ่นได้มาแต่ไส แม่นค่ะ พิมพ์ลงแชตกลุ่มแล้ว ศูนย์ห้าสี่แปด
เออ
เด้อว่าซั้น หนูป๊าด
โอ้
เอามาแต่ไสหนูก็ยังว่าอยู่
เออเอาแล้ว
อันอันนี้อันนี้คือไปไป
ป้ายทะเบียน
ไป
ป้าย
ไป
รถ
ทะเบียน
แดง
ไปค่ะ
รถ
ไปแดงเออ
ป้ายแดง
คือแฟนคลับรู้ก่อนเรา
แม่นค่ะ แต่ว่าคือเจ้าของรถนี่บ่รู้หยังเลย
เอา ตำตำนานแล้วนะแฟนคลับรู้ก่อนเจ้าของ
หนูบ่รู้ แม่นจ้ะมารู้ มารู้หว่าง อั่น ไปรับรถวันที่ยี่สิบหกนี่จ้ะ
เออ
เออ อ่ะ
แสดงว่ามันเรามีแฟนคลับเป็นอยู่ใน โชว์รูมรถที่เราออกหรือเปล่า
อืมแม่นค่ะ น่า น่าจะแม่นจ้ะ
เลยมีการเอาแบบมากระจายบอกก่อนอะไรอย่างนี้
แม่นค่ะ
เออ อ่ะอุงอิงมาอีกเรื่องหนึ่งช่วงหลังแฟนๆก็จะเห็นเราบ่อยมากในการที่แบบว่าเวลาไปไหนก็แล้วแต่เวลาเจอคนแก่หรือคนที่ลำบากเราก็จะค่อยแบบคอยไปช่วยเหลือเขาตลอดเลยลูก
แม่นค่ะ ก็คือหล้าบ่ได้ว่าสิเฮ็ดสร้างภาพเดะจ้ะ แต่ว่า
อืม
มันคือส่วนหนึ่งที่ว่า ที่แบบว่าหล้าเฮ็ดออกไปแล้วมันสบายใจ คือ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติหล้าย่างผ่านเพิ่นซื่อซื่อ หล้าแนมเห็นเพิ่นหล้าก็สิบ่สำบายใจจั่งซี้นะ
อืม
อืมอันนี้เวเออ
มันเหมือนได้เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งไหมเพราะเหมือนแบบถ้าจะให้เราไปเข้าวัดทำบุญเราก็อาจจะไม่มีเวลาขนาดนั้น
อืม
อืม มันก็มีส่วนอยู่จ้ะ แต่ว่า
อืม
ก็ ก็ปล่อยผ่านไปได้เนาะจ้ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นอยู่จั่งซั้นหล้าก็เป็นคนจั่งซั้นเนาะ
อืม
อืม
แล้วเวลาให้ให้อุ้ยทั้งหลายนี่ว่าให้เยอะให้น้อยยังไงบ้างครับ
หลายคนชื่น
มันอาจสิบ่หลายค่ะ แต่ว่าก็ให้ด้วยใจ
อืมแต่หลายคนก็ชื่นชมอุ๋งอิ๋งนะในการที่เราลงไปช่วยเหลือคือเราไม่ถือตัวเลยเราสามารถแตะเนื้อต้องตัวเออ
อืม อย่างเคสเมื่อคืนอย่างเคสเมื่อคืนเนี่ยเขาหลับอยู่อย่างเงี้ยตอนนี้เขาแบบพอจับมือเราเราไม่กลัวเราแบบไม่ได้นี่
ไม่
เออ
เลยเราเราไม่
บ่ค่ะ ก็ สิ เพิ่นสิเป็นจั่งใดก็คนคือกันเนาะจ้ะเนาะ
อืม
เราบ่ได้เราบ่สามารถรังเกียจเพิ่นได้ดอก
อืม
เพราะว่า
อืม
เพิ่นก็คนคือกันกับเรา
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเพิ่นคือเพิ่นด้อยโอกาสกว่าเราแม่นบ่คะ
ยิ่งเวลาเห็นอย่างนั้นแล้วมันรู้สึกยังไง
โอ๊ย หนูปล่อยผ่านบ่ได้ หนูคิดหลุโตนเพิ่น
อืม
มันยังมีไหมพอแบบช่วยเขาไปแล้วอย่างเงี้ยขึ้นรถตู้มาแล้วแต่แบบมันยัง
มันก็ยังมี
ติด
ยังติดอยู่
ห่วงอยู่ ก็
เออมันยัง
เออ
ยังติดห่วงอยู่ <laughs> แม่น
ติดอยู่ในใจ
แต่ก็ดีใจจ้ะ
<laughs>
เพราะว่าได้ช่วยเพิ่นแหน่
อืม
อืมกับล่าสุดพี่เห็นเอ่อได้มีการโพสต์ขอบคุณแฟนคลับอันนี้ถามนิดนึงทำไมถึงอยู่ดีถึงเราได้แบบโพสต์ออกมาขอบคุณแฟนคลับ
อืมมันเกิดมันเกิด
จ้า
ทุกคนเลยมันเกิดอะไรขึ้นลูก
อะไร หรือเรานอยเรื่องอะไรหรืออะไร
คือ มันก็ มื้อนั้นก็มีเรื่องให้คิดอยู่จ้ะ
อืม
ก็
อืม
มีเรื่องให้คิดอยู่ เพราะว่าไปเห็นคอมเมนต์ที่เขาถล่ม <laughs> ก็คิดคิดอยู่
โอ้ถล่มเลยเหรอ
แม่นค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่า อุ๊ย อันนี้หนู
เขาว่ายังไงบ้างลูก
คือ เขาว่าหนูรวยแล้วหยิ่ง
อ๋อ
จั่งซี้นะก็คือความหมายพ่อกับแม่หนูบ่ได้สอนให้หนูมาเป็นจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
แก แกสอนในทางที่แบบ สอนว่าบ่ให้หยิ่งนำคน บ่ให้ถือตัวจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
ก็คือหนู หนูเป็นคนหนึ่งที่แบบบ่ได้ถือตัวบ่ได้อิหยัง แต่แบบ คือมื้อนั้นมัน
มันมันมัน
หนูไม่ได้ยิงหนูขี้อายนะลูกเนาะ
มันมันมันเป็นคลิปจากไหน
ไม่มันมี มันเป็นคลิป
เราเราพอเล่าให้
เป็นคลิปเดียวค่ะ เป็นคลิปเดียว
อืม
เพียง
อืม
เพียงแค่สองนาทีสามนาทีเพิ่นก็เอามาตัดสินนะ
อืม
อืม
อืม ถ้าถามว่าหนูมีความ มีความอันนั้นบ่ คิดบ่ หนูก็คิดอยู่เดะจ้ะ เพราะว่าคือหนูบ่ได้เป็นคนแนวจั่งซั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าคือแบบคำคนเขาเว้ามาเนาะจ้ะ
อืมหนูอยากหนูอยากอธิบายอะไรกับคลิปนั้นที่มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นแค่เขาเรียกว่าเหมือนเสี้ยววินาทีแค่นั้นเอง
แม่น ก็อยากให้พ่อพ่อแม่แม่คนที่แบบเข้าไปคอมเมนต์ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ หล้าบ่ได้เป็นคือในคลิปเด้อจ้ะ แต่ว่าถ้าหล้าเปลี่ยนความคิดของพ่อพ่อแม่แม่บ่ได้ก็แม่นอยู่จ้ะ มันแล้วแต่ความคิดไผความคิดมัน แต่ถ้าอันนี้หล้าศรัทธาในความคิดของทุกคนจ้ะว่า ถ้าเพิ่นสิคิดจั่งใดก็แล้วแต่เพิ่น หล้าก็บ่ห้ามจ้ะ
อืม
แต่ถ้า หล้าก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เข้าข้างหล้า
อืม
ที่เป็นกำลังใจให้หล้าอีกส่วนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
อืม
ที่เพิ่นยังเข้าใจหล้าอยู่ว่าเป็นหยัง ว่าหล้าเป็นจั่งใด เพิ่นก็ยังเข้าใจแล้วก็
อืม
หรือ
สนับสนุนคือเก่า
หรือว่าอยากหรือว่าลองลองติดตามกันนานๆระยะยาวดูเนาะไม่ใช่แบบ
แม่นค่ะ
บอกให้เขาซื้อบัตรมาจับมือเราหน้าเวทีจะได้รู้ว่าเราเป็นยังไง
ก็ อืม มันก็มี มันก็มีคนป่วนนะจ๊ะ
เออ
เออ
อืม
จั่งซี้
อ่ะบอกเขาว่าซื้อบัตรมาจับมือหนูหน้าเวที
แต่ก็
ไม่อยากเออ
ค่ะจะได้รู้ว่าเป็นยังไง
มัน
เออ
ก็
จะได้อาจจะอาจจะเป็น
ก็คือตามที่หล้าว่าล่ะจ้ะ หล้าเปลี่ยนความคิดเพิ่นบ่ได้
อืม
อืม
อันนี้ก็ แล้วแต่ความคิดของเพิ่นซะ
แต่พอมาเวลามันอ่านมากๆมันก็นอยนิดนึง
อืม
แม่นค่ะ ก็มีความนอย มีนอยอยู่แต่ก็บ่ได้คิดหลาย บ่
อืม
บ่ถึงกับแบบคิดหลายจนเฮ็ดงานบ่ได้จั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
อืม
อืมเพราะหลายๆคนเป็นห่วงไงเพราะบางทีเราก็ออกมาเหมือนแบบโพสต์ที่เป็นคำคม
อืม
แต่ว่าที่พูดไปก็คือเจ้าของก็ย้อนมาคิดมื้อที่ว่าเจ้าของบ่มีคือกัน
อืม
มาคิดแล้วมาได้เพราะไผ
อืม
อืม
ได้ส่ำนี้เพราะไผจั่งซี้นะจ๊ะ
อืม อืม
ก็เลยโพสต์ไปแนวนั้น
อืม
อืมอุ้งอิงสังเกตหลังๆเวลาเราจะพูดให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยหนูพยายามจะพูดตลอดว่าหนูไม่เคยคิดอยากจะเป็นที่หนึ่งของวงการอันนี้คือหนูยังโดนดราม่าเรื่องที่ที่ถูกวางว่าเฮ้ยคือเป็นเบอร์หนึ่งของวงการนี้อยู่เหรอลูก
มันก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่ก็เป็นบางคนเท่านั้น
อ๋อ
แต่ก็บ่ได้คิดหยังหลายจ้ะ
อืม
เพราะว่าในใจหล้าหล้าก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นที่หนึ่งของ ของวงการ
แค่นั้น
อืม
แต่เพียงแต่ว่าให้หล้าเป็นที่หนึ่งของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็พออยู่ในใจเพิ่นตลอดส่ำนี้
อืม
คือบ่ได้หวังว่า เออ เราต้องเก่ง ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ ต้องอยู่ที่หนึ่ง ต้องชิงบัลลังก์ที่หนึ่งในวงการให้ได้จั่งซี้ บ่แม่นจ้ะ
อืม
ตัวแค่เนี้ยทั้งงานทั้งแบบคอมเมนต์ลบๆอะไรอย่างเงี้ยเรารับมือมันยังไง
เออหนูจัดการกับ
ความคิดอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องแสดงอีกบนเวทีอย่างเงี้ย
ความคิดยังไงบ้างลูก
ก็หล้า พ่อก็จะบอกหล้าเสมอว่า สิ่งใดที่มันบั่นทอนจิตใจเราก็อย่าไปอ่านไปเบิ่ง หรือว่าถ้าสมมุติเราอยากอ่านก็คือเราอย่าไปคิดหลายจั่งซี้นะ อ่านก็อ่านพอเสิร์ฟเสิร์ฟว่า เออ เราจั่งซี้มันแม่นความเรา แม่นความเขาบ่ ถ้ามันแม่นเราก็ปรับนะจ๊ะ แต่ถ้าบ่แม่นเราก็บ่ต้องไป
อืม
ปล่อยผ่านมันไม่ใช่เราเนาะ
สนใจ แม่น
กับเพลงใหม่ของเราที่พ่อโจได้แต่ง
ปล่อยไป
อั่น
ครูบิ๊ก
เออครูบิ๊กเออ
เป็น เป็นเพลงที่ครูบิ๊กแล้วก็พ่อโจแล้วก็พ่อทนายเป็นคน
อืม
จัดโปรเจกต์นี้จ้ะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะเราเรา
เราชอบไหม
เออเราชอบไหม
ก็มักจ้ะมัก <laughs> เพราะว่าเป็นกลอนลำกลอนแรก
<laughs> เออยากไหมลูก
อืม
มันก็ยากจ้ะยาก แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดมาให้ดีที่สุดล่ะจ้ะ เพราะว่า
อืม
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นหวังเนาะจ้ะว่าอยากให้หล้ามีกลอนลำ
อื
อืม
ม
เพลงนี้เราตั้งเป้าไว้กี่วิวดีคะ
<laughs> ขอจักสองมื้อสองล้าน โอ๊ะ มื้อ มื้อเดียวสองล้านวิวก็ได้ค่ะ
เออ
มือโอ้
มื้อเดียวมื้อเดียวสองล้านวิว
มือเดียว มือเดียวสองล้านนะเออ
เออ
ไหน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 ออนบ้านฮักเราซิว่าแบบมันมันจะได้ไหม
อ้อนหน่อยอ้อนอ้อนแฟนแฟนหน่อย
หล้าก็ฝากช่วยดันช่วยเชียร์แหน่เด้อจ้าเด้อ ถึงสิบ่ได้หนึ่งวันสามล้านวิวก็หนึ่งวันสองล้านวิวก็ได้จ้า
โอ้โห
เออ
เวอร์นะ
เออ
อ่ะแล้วพูดถึงเรื่องร้องเพลงล่าสุดมันก็เป็นคลิปที่เราไปช่วยคุณยายร้องเพลงกลางตลาดเอ
เออ
<laughs> คือมื้อนั้นน่ะเลิกงาน
อ
เลิกงานจากลำนี่ล่ะจ้ะ ประมาณตีสี่ตีห้าก็มาฮอดเรือน ก็เลยคิดว่าไปซื้อของมาใส่บาตรบ่ คุยนำแม่
อืม
เลาก็เลย เออ ไปก็ไปติล่ะเลาว่า ก็เลยพากันไปย่างตลาดสด ตลาดตอนเช้านะจ๊ะ
เออ
อืม
ก็พอดีไปเห็น
คุณยาย
อั่นคุณยายแล้วก็น้องเพิ่นยืนร้องเพลงอยู่หั้นก็เลยคิดเห็นเจ้าของ <laughs> ก็เลยเอาเงินไปให้เพิ่นร้อยหนึ่งนะจ้ะ
เออ เออ
เพิ่นก็ว่าอุ๊ยน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่ หนูก็เลยตอบไปว่าแม่นจ้า
อ่า
เพิ่นก็เลยว่าเอาร้องเพลงช่วย อั่น ย่า อั่น ช่วยยายแหน่จักเพลงหนึ่ง เพิ่นก็ร้องได้ครึ่งหนึ่งหล้าก็เลยไปต่อให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
เออ เออ แล้วเราเราเราลองลองให้คุณยายเพลงหนึ่ง
แม่นค่ะ
ได้ได้ลองไหม
ก็ร้อง ร้องต่อที่เพิ่นร้องบ่ทันจบนั่นล่ะจ้ะ
อ๋อลองต่อให้จบเพลง
แม่น
คุณคุณคุณยายได้ทิปเยอะขึ้นไหม
ก็ได้ค่ะ
อืมมันเป็นความสุขไหมทางใจที่แบบได้ได้ช่วยเหลือ
ก็ <laughs> ก็มีความสุขจ้ะ เพราะว่าปกติถ้าสมมุติหล้าบ่ได้เข้าวงการแม่นบ่ หล้าก็สิไปจั่งซั้นคือกัน
อืมปกติก็คือเราก็เป็นไปร้องอย่างนั้นถ้าตอนตอน
อ๋อเออ
แม่นค่ะหลัง
ตอนที่เรายังไม่ได้เข้า
ถ้ามื้อใด ถ้ามื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียนหรือว่ามื้อใดที่โรงเรียนปิดนะจ๊ะ ปิดให้หยุด
อืม
หล้าก็สิไปตอนเช้าแลงจั่งซี้
อืม
ถ้ามื้อหนึ่งหยุด แต่ถ้ามื้อใดที่ว่าเป็นมื้อที่หล้าไปโรงเรียนแม่นบ่จ๊ะ หล้าก็ไปโรงเรียนซะก่อน หลังจากเลิกโรงเรียนก็แต่งตัวใส่ชุดนักเรียนไปร้อง
อืมมันทำให้เราเห็นตัวเอง
จั่งซี้นะ แม่นจ้ะ
อืม
อ่ะให้น้อง
เอาอิงอิงอีกเรื่องหนึ่งที่เอ่อมีคนออกมาโพสต์บาบูไทยแล้วเราก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ถึง
อืม
ประเด็นเรื่องการเปรียบเทียบ
<laughs> ก็เม้น เม้นหยอกหยอกซื่อซื่อดอกจ้ะ เพราะว่าบ่ได้คิดหยังหลาย เพราะว่า
อืม
ก็มีหลายล่ะจ้ะคอมเมนต์ที่ว่าจั่งซั้นมันสิมีคอมเมนต์แบบปะทะกันนะ
เออ อืม
อืม
เอฟ ซี ก็ทางหนึ่ง เอฟ ซี ก็ทางหนึ่งก็ปะทะกันจั่งซี้
อ่า เออ
ผู้นี้ร้องม่วน ผู้นี้ร้องบ่ม่วนจั่งซี้นะ
อ่า
แต่คือแบบถ้าสิให้ไปร้องเป๊ะเป๊ะคือต้นฉบับมันบ่แม่นดอกจ้ะ เพราะว่าต้นฉบับเพิ่นเฮ็ดมาดี
เออ
เพิ่นเฮ็ดเซียนเพลงนี้มันเป็นเพลงเซียนนะจ๊ะ
เขาเขาทำมาเพื่อต้นฉบับ อืม
เสียงสูง
อืม
เสียงสูงก็ต้องได้ แต่ว่า
เออ
สำหรับหล้านี่คือหล้าบ่ได้ร้องเป๊ะเป๊ะแบบคือต้นฉบับนะจ๊ะ
เออ อืม
อืม
ส่วนมากสิเอาเอกลักษณ์เจ้าของ งัดเอกลักษณ์เจ้าของออกมาจั่งซี้
เออ เออกับน้องเพลงหลังบ้านเราก็คุยกันบ่อยอยู่
คุย คุยกันค่ะ ก็ส่ำกับหมู่กันเลยจ้ะ แต่ว่า
อืม
มื้อที่เพิ่นมี อั่น กระแสลบ
อืม
ช่วงที่ว่าเสียง เสียงไหลนะจ๊ะ
อืมแต่ให้กำลังใจ
ปกติถ้าถามหล้าว่าหล้าเสียงไหลบ่ <laughs> เจ้าของผลงานเพลงเจ้าของก็เสียงไหลคือกันเดะ
<laughs> มันมันใช่เพราะมันเป็นเรื่อง
มันมันเป็นเรื่องปกติ
แม่น
ปกติ
ของ
จ้ะมันเป็นเรื่องของ
ไหม
ศิลปิน
ปกติ
อืม
จ้ะ ถ้าสมมุติถ้าสิมาให้ร้องแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะจั่งซี้ อุ๊ยมันบ่แม่น
เออ
เพราะว่า
เออ
ก่อนเราสิเข้าห้องอัดแม่นบ่ เราก็
ต้องพักผ่อนเตรียมตัวให้พ่ร้อม
แม นจ้ะ แต่ว่าอันนี้ไปขึ้นเวทีสดสด เราไปร้องตามต้นฉบับนั้นก็บ่แม่นดอก เพราะว่าเราออกงานซุมื้อแหมจ้ะ
เออ
อืม
ดนตรีดนตรีมันจะเร็วขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งใช่ไหม
เสียง แม่นเร็ว เร็วกว่าที่เราอัดใกล้
อืม
อัด
อืม
ต้นฉบับไว้น่ะจ้ะ
อืม
อืม
มันเร็วกว่า เพราะว่าเขาเล่นสดแม่นบ่จ๊ะ
อืมหลายคนบอกว่าเวลาเราสัมภาษณ์เนี่ยเรานิ่งมากแต่เวลาเรา on stage เนี่ยเราเอาแฟนคลับอยู่มากๆเลย
อืม
มันมันเป็นยังไงมันต่างมันต่างกันยังไง
มันคนละ feel เลย
เออละ feel เลย
มันมันคนละฟีลกัน
<laughs> แล้วเราไม่เขินเนาะเพราะแม่แม่หน้าเวทีเหรอกับแบบกับการสัมภาษณ์ที่มีกล้องอย่างเงี้ย
จ้ะ ที่ ที่แรกก็มีเขินอยู่จ้ะ
<laughs> แต่หน้าเวทีก็กล้องเยอะนะ
กล้องเยอะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้สัมภาษณ์นะจ๊ะ ส่วนมากสิ
อ๋อเราร้อง
เวลาหล้าออกมาเพิ่นสิ อั่น เอากล้องขึ้นมาชูซื่อซื่อ แต่เวลาหล้าลงไปแม่นบ่
เออ
เพิ่นก็จะเอาลงเทื่อนี้
เอออ๋อ
เออ อ่ะให้สุดท้ายโชว์เพลงใหม่หน่อยลูก
ขอสัก
spoil หน่อยสักท่อน
ขอ spoil สักท่อนหนึ่ง
มีมีท่อนประหารยัง
เออ
ท่อนประหารฝึกยัง
ฝึกอย่าง
ยังเลย
อุ้ย
ยาก หนูจะบอกว่าท่อนประหารนี่ยากมาก
ยาก ยากไปด้วยเออเอาเอาท่อนที่เราคิดว่าแบบเนี่ยแอบกับโชว์
เออก็อ่ะ
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน รินสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนม แนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ไสเด้น้อคือบ่มาพ้อ กันหน้าเวที น้องท่าแรงใจอยากเห็นหน้าพี่
อ่าเท่านี้เท่านี้
สามล้านวิวเท่านั้นหนึ่งวัน
หนึ่งวันสามล้านวิว
เออ โอเค
ไป
อ่ะไม่เดี๋ยวก่อนให้น้องฝากสุดท้ายหน่อย fan meet อ้อนหน่อยลูก fan meet เร็ว
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเปิดขาย
มีตติ้ง
เอาบัตรแบบบัตรให้กระจาย
บัตร
ให้โซเอาเลย
เลยให้โซเอาเลยสองรอบไปเลย
เราเราเราตกใจไหมเนี่ยว่าสถานที่มันจะใหญ่มากๆอะ
หล้า อุ๊ย ที่แรกหล้าบ่รู้ฮอดสถานที่ว่าสิไปจัดอยู่ไส ในความคิดหล้านั่น หล้านึกว่าแต่พ่อ
เออ
พ่อโจกับเฮียน้อยแล้วก็แม่นุชจะไปจัดอยู่ทางภาคอีสานน่ะจ้ะ
เออ
แบบ
อ๋อ
ร้านหมอลำซื่อซื่อนะจั่งซี้
เออจริงๆคิดว่ามันจะเป็นโรงแรมไม่ใหญ่มากอะไรอย่างงี้ไหม
แบบ แม่นจ้ะแบบเป็นสนามจั่งซี้
เออ
อ่า
หล้านึกว่าแต่เป็นจั่งซั้น มีโต๊ะจีนจั่งซั้น
เอออ๋อเราเราคิดเป็น feel งานทางงาน่เลี้ยงงานอะไร
แม นจั่งซี้ล่ะคิดจั่งซี้
เออ
เออ
แต่ที่แท้มันบ่แม่น หนูคิดไปแบบคนละทางกับพ่อเลยนะ
เออที่เขาที่เขาวางไว้ให้เราคือคนละทางเลย
แม่นจ้ะ
พอรู้แล้วเราต้องทำการบ้านเยอะไหม
ไป search ลองไป
น่า
search ดูอย่างว่า
น่าจะหลายอยู่จ้ะ
ธันเดอร์โดมนักร้องที่ไปร้องว่ามันใหญ่ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เป็น แล้วก็เป็นครั้งแรกจ้ะที่ว่าสิได้ไป
อืม
จัดในงาน จัดในนั้น
จัดที่ฮออืม
อืม
แม่น
ฝากแฟนๆหน่อยลูก
ค่ะ แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แหน่เด้อจ้าเด้อ ไปให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจพ่อโจกับหล้าเด้อจ้า แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ ฝากไปแล้วก็ฝากไปเป็นกำลังใจ ไปเป็นกำลังใจให้หล้าในการสู้งานต่อไปแหน่เด้อจ้าเด้อ
โอเค
โอเค